เรามาถึงแล้วนะคะ นี่ไงเด็กๆ เด็กๆนั่งรอจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ คนเยอะ คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ โรงเรียนบ้านหนองแสงเจริญพัฒนาของเรานะคะ เราก็นั่งข้างย่านะคะ พระสงฆ์ก็กำลังจะมาแล้วค่ะ พระสงฆ์มาแล้วนะคะ พระสงฆ์มาแล้ว 100 องค์ใช่ไหมคะลูก 100 รูปนะคะ อุ้ย คนเยอะมากเลยค่ะ แถวยาวเลยนะคะ
เป็นนั่งอยู่ได้แต่คนหลายเพิ่นน่ะ เออ
นั่งทางนั้นก็ได้เพิ่นว่า
เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเราดู ค่อยดูอีกตอนหนึ่งนะคะ ตอนที่พระสงฆ์เดินมานะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันหาที่นั่งนะคะ หาที่นั่ง ที่นั่งเรามีที่นั่งแล้ว ยังเหลือขนมลูก เราต้องแกะขนมนะเนี่ย ฮะ เราต้องแกะขนมไว้ใส่บาตรนะคะ นี่ขนมกับไมโลเนี่ย เราต้องแกะเนาะ เดี๋ยวแม่พาแกะนะคะ
ไมโล
ไมโลมันก็เหมือนโอวัลตินนะลูก เราต้องแกะออกอย่างนี้นะ แกะเลยค่ะ
ฉีกออกเป็นห่อเป็นห่อ มันจะกินง่าย โอเค
เป็นยังไงพี่ แกะเลยค่ะ แกะได้แล้ว ว้า แกะได้แล้ว แกะนี่ด้วยนะ นะครับ ครับ นี่วัดบ่อน้ำพระอินทร์นะคะ วัดบ่อน้ำพระอินทร์ มาแล้ว รถมาแล้ว
เขาให้ไปนั่ง
สำหรับท่านที่มาทีหลังค่อยต่อไปนะครับ
โอเค ค่ะ เอ้า หนูแกะไม่เป็น เดี๋ยวแม่พาแกะนะ โอเค